อันยอง สวัสดีครับทุกคน วันนี้โอติ่งป้ายยาขอเสนอ แทยอน นักร้องสาวเสียงทรงพลัง ศิลปินตัวแม่ของวงการ K-POP เรื่องราวน่าสนใจของเธอจะมีอะไรบ้าง ไปรับชมกันเลย ล่าสุดในวันที่ 6 กรกฎาคม 2021 เธอปล่อยซิงเกิลใหม่ Weekend อย่าลืมไปรับชมมิวสิกวิดีโอและสตรีมเพลงกันได้เลย และสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ อย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องโอติ่งด้วยนะครับ คิมแทยอน เกิดเมื่อวันที่ 9 มีนาคม ปี 1989 ที่จอนจู จังหวัดชอนลาเหนือ ประเทศเกาหลีใต้ ปัจจุบันอายุ 32 ปี เธอมีพี่ชายหนึ่งคน และน้องสาวหนึ่งคน ชื่อ คิมฮายอน ซึ่งเธอเพิ่งได้เดบิวต์โซโล่ไปเมื่อปีที่แล้ว ความเป็นศิลปินของเธอ อาจถ่ายทอดมาจากพ่อแม่ของเธอ พ่อของแทยอนเคยเป็นนักร้องในวงดนตรี ส่วนคุณแม่เคยชนะการประกวดในสมัยเด็ก แทยอนนั้นมีความฝันที่อยากจะเป็นนักร้องมาตั้งแต่เด็ก ในช่วงที่เธออยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 แทยอนพาพ่อของเธอไปที่ SM Academy ที่ชื่อ Starlight อดีตสถาบันดนตรีที่อยู่ในสังกัดของ SM Entertainment เพราะเธอนั้นอยากเรียนร้องเพลง แม้ว่าในเวลานั้นคุณพ่อของเธอจะไม่สนับสนุนให้แทยอนเป็นนักร้อง แต่เธอกลับถูกครูใหญ่ของ Academy ชักชวน และให้โอกาสกับแทยอน หลังจากที่เธอได้แสดงให้เห็นถึงน้ำเสียงในการร้องเพลง แทยอนนั้นไปกับพ่อของเธอ จากบ้านที่จอนจูไปโซลทุกวันอาทิตย์เพื่อฝึกฝนในด้านการร้องเพลง เป็นเวลากว่า 3 ปี โดยได้อาจารย์ The One หรือจองซุนวอน อดีตครูสอนร้องเพลงของเธอ ซึ่งเป็นที่รู้จักกันอย่างดีในวงการ ในการสัมภาษณ์ปี 2011 เขาอธิบายว่า แทยอนเป็นนักเรียนที่ฉลาดไม่เหมือนคนอื่นๆ ที่มาหาเขาด้วยความฝันที่จะเป็นคนดัง เธอต้องการเป็นนักร้อง และก้าวสู่จุดสูงสุดด้วยความสามารถของเธอเอง ก่อนที่ในปี 2004 เขาต้องการเห็นศักยภาพของแทยอน เลยให้โอกาสเธอ ซึ่งตอนนั้นอายุได้เพียง 15 ปี ได้ร้องในเพลง You Bring Me Joy ซึ่งเป็นเพลงของเขานั่นเอง แทยอนยังได้พูดถึงนักร้องที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับเธอ ซึ่งมีโบอา วิทนีย์ฮูสตัน และอูทาดะ ฮิคารุ ในปีเดียวกันนั่นเอง เธอได้รับรางวัลชนะเลิศในการแข่งขัน SM Youth Best Competition และได้เซ็นสัญญากับทาง SM Entertainment ในช่วงที่เป็นเด็กฝึกนั้น เธอไปกลับบ้านทุกวัน และยังซ้อมหนักทั้งเหนื่อยและลำบากมาก เธอเกือบจะลาออกไปแล้ว แต่อย่างไรก็ตาม เธอก็ยังสู้ต่อไป และในที่สุดก็ได้เดบิวต์ในฐานะสมาชิกของเกิร์ลกรุ๊ปโซนยอชีเดหรือ Girls' Generation ซึ่งประกอบด้วยสมาชิก 9 คน คือ แทยอน เจสสิก้า ซันนี่ ทิฟฟานี่ ฮโยยอน ยูรี ซูยอง ยุนอา และซอฮยอน โดยเธอได้รับตำแหน่ง leader หัวหน้าวง พร้อมด้วยตำแหน่ง main vocal โซนยอชีแดปรากฏตัวครั้งแรก ในเดือนกรกฎาคมปี 2007 ผ่านรายการ School of Rock ทางช่อง Mnet พร้อมโชว์เพลง Into the New World และเดบิวต์อย่างเป็นทางการในวันที่ 5 สิงหาคม 2007 ผ่านรายการเพลง Inkigayo ทางช่อง SBS ต่อมา Girls' Generation ได้เปิดตัวสตูดิโออัลบั้มเดบิวต์ในชื่อ Girls' Generation ในเดือนพฤศจิกายนปี 2007 ซึ่งนำมาโดยเพลง Girls' Generation ซึ่งเป็นเพลงรีเมคของ อีซึงชอลในปี 1989 และยังมีเพลง Kissing You อีกด้วย Girls' Generation กลายเป็นอัลบั้มขายดีอันดับที่ 12 ของปีนั้นในเกาหลีใต้ โดยขายได้ 56,804 ชุด อัลบั้มนี้ยังมียอดขายมากกว่า 120,000 ชุดในประเทศในอีก 2 ปี แม้ว่าการเดบิวต์ในครั้งนี้จะได้รับความสนใจ รวมถึงวงได้รับความนิยมมากๆ แต่สาวๆ Girls' Generation ก็ดังเป็นพลุแตกมากขึ้นไปอีก หลังจากเมื่อวันที่ 7 มกราคม ปี 2009 ได้ปล่อยมินิอัลบั้มแรก Gee ซึ่งนำมาโดยเพลง Gee โดยมียอดขายมากกว่า 100,000 ชุดในเกาหลีใต้ เพลง Gee ครองชาร์ตอันดับหนึ่งใน Music Bank ของ KBS ทำลายสถิติ 9 สัปดาห์ติดต่อกัน กลายเป็นเพลงอันดับหนึ่งที่ครองชาร์ตยาวที่สุดใน Music Bank จนเมื่อปี 2012 เพลงกังนัมสไตล์ของไซมาทำลายสถิติ และเพลง Gee ยังเป็นซิงเกิลที่ขายดีที่สุดในปี 2009 อีกด้วย หลังจากนั้น Girls' Generation ก็สถาปนาตัวเองเป็นเกิร์ลกรุ๊ปชื่อดังที่มีชื่อเสียง ไม่ใช่แค่ระดับประเทศ แต่ดังถึงระดับโลก พร้อมทั้งยังมีเพลงดังปังต่อเนื่องปล่อยออกมา ไม่ว่าจะเป็น Tell Me You Wish Genie
그래요 난 널 사랑해 언제나 믿어 꿈도 열정 소원을 말해봐
O
새로워진 나와 함께 one more round
Run Devil Run
수많은 남자 한 글자만 바꾼 여자 You better run, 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 run.
The Boys
Girls bring the boys out. Girls bring the boys out. Girls bring the boys out.
I Got a Boy
웃겨 너무 컸대 센 거 아니 나 보고 평범하단다 yeah.
และ Mr. Mister เป็นต้น
더 당당하게 넌
อีกทั้งยังได้เดบิวต์ทางฝั่งญี่ปุ่นอีกด้วย พร้อมทั้งเดินสายทัวร์คอนเสิร์ตทั่วโลก อีกทั้งกวาดรางวัลมากมาย เรียกได้ว่าโซนยอชีแดคือหนึ่งในเกิร์ลกรุ๊ปเบอร์หนึ่งของ Gen 2 เลยก็ว่าได้ ถ้าจะให้พูดผลงานทั้งหมด อาจจะเล่ายาวเป็นชั่วโมงเลยทีเดียวสำหรับโซนยอชีแดในช่วงระยะเวลาที่กำลังโด่งดัง และไปได้สวย ก็มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น หลังจากการออกจากวงของเจสสิก้าในปี 2014 เนื่องจากความขัดแย้งภายในของเธอกับต้นสังกัด สมาชิกที่เหลืออีก 8 คน ก็ยังเดินหน้ากันต่อ พร้อมยังมีเพลงดังอีก เช่น Catch Me If You Can เพลงปาร์ตี้ที่ได้บินมาถ่ายทำมิวสิกวิดีโอถึงประเทศไทย
바쁘게 뛰어 어젠 다 잊어. We can't stop, stop, stop. 여긴 party time. 이대로 계속 party.
Lion Heart
너와 나 처음 만났을 때 우 마치 사자처럼 맘이 자꾸 흔들리니
และ Holiday เป็นต้น
맘은 던져버려. 여긴 너와 나 함께 즐기면 돼.
ก่อนที่ต่อมาในปี 2017 ครบรอบ 10 ปี Girl's Generation ได้จัดคอนเสิร์ต Holiday Remember ในวันที่ 5 สิงหาคม 2017 ที่โซลโอลิมปิกพาร์ค ต่อมา ทิฟฟานี่ ซูยอง และซอฮยอน ตัดสินใจไม่ต่อสัญญา เพื่อมุ่งเน้นในผลงานเดี่ยว โดย 5 คนที่เหลือ แทยอน ซันนี่ ฮโยยอน ยูรี และยุนอา ตัดสินใจอยู่ต่อ และเพิ่งรับการต่อสัญญาไปล่าสุดเมื่อวันที่ 8 กันยายน 2020 หลังจากที่เราได้เล่าย้อนกลับไปในช่วงสมัยวงซอนยอชีแดกันไปแล้ว เราจะมาพูดถึงผลงานเดี่ยวของแทยอนกันบ้างนะครับ จากความสามารถและพลังเสียงที่โดดเด่นของแทยอนทำให้เธอมีผลงานเดี่ยว และได้ร่วมร้องกับศิลปินอื่นๆ อีกหลายเพลง เริ่มจากการร้องเพลง 7989 ร่วมกับคังตะในปี 2007 ซึ่งเพลงนี้อยู่ทั้งในอัลบั้ม Girl's Generation และอัลบั้ม Eternity ของคังตะ และปีต่อมา 2008 แทยอนยังได้ร้องเพลง If เพลงประกอบซีรีส์ฮงกิลดงในปี 2008 เพลงนี้ได้รับรางวัล Popularity Award จาก Golden Disc Award ประจำปี 2008 และมีเพลง Can You Hear Me เพลงประกอบซีรีส์ Beethoven Virus ในปี 2009 ต่อมาเธอยังได้มีเพลง It's Love ซึ่งเป็นเพลงคู่กับซันนี่สมาชิก Girl's Generation ซึ่งเป็นเพลงประกอบซีรีส์เรื่อง Heading to the Ground ในปี 2009 ในช่วงนั้นแทยอนยังมีงานดีเจร่วมกับคังอินซูเปอร์จูเนียร์ในคังอิน and แทยอนชินชินเรดิโอและเป็นดีเจเดี่ยวในแทยอนชินชินเรดิโอ ต่อมาแทยอนได้เริ่มมีงานแสดงบ้าง เมื่อได้รับบทนำในละครเพลงเรื่อง A Song to the Sun ในปี 2010 เธอรับบทเป็นคาโอรุ อามาเนะ เด็กวัยรุ่นที่ป่วยเป็นโรค Xeroderma Pigmentosum หรือโรคผิวหนังแห้งไวต่อแสงมากผิดปกติ และในบทนี้เองที่ทำให้เธอได้หัดเล่นกีตาร์ ในปีเดียวกันนั้น แทยอนยังได้ร่วมกับนักแต่งเพลงชื่อดังเกาหลี อันยองมิน ในเพลง Like a Star โดยได้ featuring กับอาจารย์ของเธอ The One และเพลงนี้เองยังขึ้นสู่อันดับหนึ่งบน Gaon Digital Chart ก็จะมีซิงเกิลต่อไปของเธอ I Love You ซึ่งเป็นเพลงประกอบซีรีส์เรื่อง Athena Goddess of War ในปี 2010 ในปี 2011 แทยอนยังได้ร่วมร้องเพลง Difference ซิงเกิลในอัลบั้มที่ 7 ของคิมบอมซู ก่อนที่ทั้งคู่จะได้พบกันอีกครั้งในคอนเสิร์ตของเขาในอีก 2 ปีต่อมา โดยทำการ cover เพลง Man and Woman ในปี 2013 ในปี 2012 ก็ได้ร้องเพลงในซีรีส์เรื่อง The King Two Hearts ในเพลง Missing You Like Crazy เพลงนี้ยังได้รับรางวัล The Most Popular Soundtrack ในงาน 2012 Seoul Drama Award ในปีเดียวกันนี้เอง เธอได้ร้องเพลง Closer ในซีรีส์เรื่อง To the Beautiful You ซึ่งครองอันดับ 7 ของทั้ง Gaon Digital Chart และ K-pop Hot 100 ซีรีส์เรื่องนี้ซอนลี่กับมินโฮชายนี่แสดงนำด้วยนะ ในเดือนเมษายน 2012 ก็มียูนิตย่อยแรกของ Girl Generation ในชื่อ Girls' Generation แททิซอ ซึ่งประกอบไปด้วยแทยอน ทิฟฟานี่ และซอฮยอน ในมินิอัลบั้มแรก Twinkle ที่นำมาโดยเพลงในชื่อเดียวกัน Twinkle ประสบความสำเร็จอย่างมาก และกลายเป็นอัลบั้มที่มียอดขายสูงสุดเป็นอันดับ 8 ของเกาหลีใต้ประจำปี ก่อนที่ยูนิตนี้จะออกมินิอัลบั้มเพิ่มอีก 2 ชุด ประกอบไปด้วย Holler ในปี 2014 และ Dear Santa ในปี 2015 ในเดือนมกราคม ปี 2013 แทยอนและทิฟฟานี่ร้องเพลง duet ในเพลง Lost in Love ซึ่งอยู่ในอัลบั้มชุดที่ 4 ของ Girls' Generation I Got a Boy ต่อมาเธอได้ร้องเพลง And One เพลงประกอบซีรีส์เรื่อง That Winter the Wind Blows ทางช่อง SBS ก่อนที่ในเดือนกรกฎาคม ปี 2013 แทยอนได้ร้องเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่อง Mr. Go ในเพลง Bye หนังดีมากเรื่องนี้ เสียงแทยอนก็ได้อารมณ์สุดๆ แทยอนยังได้ร้องเพลงนี้ในเวอร์ชันภาษาจีนอีกด้วย
我的爱只要你能幸福
ในเดือนกุมภาพันธ์ ปี 2014 แทยอนได้เป็นส่วนหนึ่งของ SM The Ballad ซึ่งเป็นกลุ่มเพลงบัลลาดที่ก่อตั้งโดย SM Entertainment โดยมีส่วนในการร้องเพลงในอัลบั้มที่ 2 Breath และซิงเกิลนำในชื่อเดียวกัน โดยร้องคู่กับจงฮยอน ชายนี่
이렇게 흘러내리며
และยังมีเพลง Set Me Free อีกหนึ่งเพลงในอัลบั้ม ผลงานอื่นๆของเธอในปี 2014 ได้แก่ Colorful สำหรับแคมเปญของช่อง JTBC The World is More Beautiful Because We Are Different
여러분 안 녕하 세 요. 소 녀시대 태연 입니다. 오늘 하루 어땠나요? 좀 웃어보긴 한 건가 요?
และ Love That One Word เพลงประกอบซีรีส์เรื่อง You Are All Surrounded ทางช่อง SBS ก่อนที่ในเดือนกุมภาพันธ์ ปี 2015 แทยอน จะตอบรับคำขอส่วนตัวจาก Amber FX ให้ร่วม featuring ในเพลง Shake That Brass ซึ่งเป็นซิงเกิลนำจากอัลบั้มเดบิวต์ของเธอนั่นเอง ในชื่อ Beautiful หลังจากเดบิวต์มาได้ 8 ปีกับ Girls' Generation ก็ถึงเวลาที่เหมาะสมที่แทยอนจะได้ solo debut เธอออกเดบิวต์มินิอัลบั้ม I ซึ่งนำมาโดยเพลง title ในชื่อเดียวกัน พร้อมทั้งได้ Verbal Jint แรปเปอร์ชื่อดังมาร่วมร้องด้วย
My life is so
ในเดือนตุลาคม 2015 มินิอัลบั้มนี้ขึ้นสูงสุดที่อันดับ 2 ในชาร์ตอัลบั้มกาออน และขึ้นอันดับ 1 ใน US Billboard World Album ของสหรัฐอเมริกาอีกด้วย เธอได้รับรางวัลศิลปินหญิงยอดเยี่ยมจากงานประกาศรางวัล 2015 Mnet Asian Music Awards หรือ MAMA และงาน Golden Disc Award ประจำปี 2016 โดยในงาน MAMA เธอชนะตัวแม่ในวงการทั้งโบอา ฮยอนอา ไอลี่ และไอยู แทยอนยังได้ไปร่วมร้องกับศิลปินอื่นๆ ในช่วงปี 2015 ถึง 2016 ทั้งในเพลง Scars Deeper Than Love ของอิมแจบอม ร่วมงานกับ Verbal Jint อีกครั้งในเพลง If the World Was a Perfect Place และเพลง Don't Forget ของ Crush โดยเพลง Don't Forget ยังทำยอดขายได้มากกว่า 2.5 ล้านชุดในเกาหลีใต้ เดือนกุมภาพันธ์ 2016 แทยอนก็ยังปังต่อเนื่อง เธอได้ร้องเพลง Rain ใน SM Station ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มเพลงดิจิตอลของ SM Entertainment ซึ่งเพลง Rain เป็นเพลงเปิดตัวครั้งแรกของ SM Station อีกด้วย Rain ยังขึ้นชาร์ตอันดับหนึ่งในเกาหลีใต้ และทำยอดขายได้มากกว่า 2.5 ล้านชุด
아름다웠던 너를 그려 in the rain.
ต่อมาแทยอนและคยูฮยอนจากวงซูเปอร์จูเนียร์ได้แสดงโฆษณาให้กับแบรนด์น้ำขวดเชจูซัมดาซู ซึ่งเธอได้ร้องเพลง cover The Blue Night of Jeju Island นอกจากนี้เธอยังได้ร้องเพลงใน Sword and Magic ซึ่งเป็นเกมที่พัฒนาโดยบริษัท Longtu Korea ซึ่งเธอได้ร้องเพลงในปี 2003 Atlantis Princess ของโบอา
나 이제 커버린
ก่อนที่ต่อมาในช่วงมิถุนายน 2016 เธอจะปล่อยมินิอัลบั้มที่ 2 Why โดยขึ้นสูงสุดอันดับ 1 บนชาร์ตอัลบั้มกาออน และขึ้นอันดับ 2 ใน Billboard World Album ของสหรัฐอเมริกา
언젠가는 내 두 발이 닿는 대로 이미 눈앞에 아른아른대는데 망설여 why.
โดยซิงเกิลเพลงที่ 2 Starlight ที่ได้ดีนมาร่วมร้องด้วย ยังขึ้นไปถึงอันดับ 5 ในชาร์ตของเกาหลีใต้อีกด้วย
맘이 흐린 날에도 맑게 개어 너를 본 순간
ต่อมาเธอได้มีคอนเสิร์ตเดี่ยวในชื่อ Butterfly Kiss ทำให้แทยอนเป็นศิลปินหญิงชาวเกาหลีคนแรกที่มีคอนเสิร์ตเต็มรูปแบบในขณะที่ยังคงเป็นสมาชิกของวงเกิร์ลกรุ๊ปในเดือนกันยายน 2016 ก็ได้ร้องเพลง All With You เพลงประกอบซีรีส์ดราม่าย้อนยุคสุดปวดใจในเรื่อง Moon Lover Scarlet Heart Real นอกจากจะมีนักแสดงนำชื่อดังหลายคนในเรื่องนี้แล้ว โซฮยอน มักเน่น้องเล็กของซนยอชีแดก็ยังเล่นเรื่องนี้ด้วย และในเดือนพฤศจิกายนปี 2016 ก็ได้ปล่อยซิงเกิลเพลง 11 11 เพลงนี้ยังขึ้นสูงสุดเป็นอันดับ 2 ในกาออนดิจิตอลชาร์ตและขายได้ 1.4 ล้านชุดภายในปี 2017
찾아서 떠나가고 넌 내 모든
ในงาน 2016 Mnet Asian Music Award แทยอนได้รับรางวัลศิลปินหญิงยอดเยี่ยม ติดต่อกันเป็นปีที่ 2 ก่อนที่จะเข้าสู่ปี 2017 สตูดิโออัลบั้มแรกของแทยอน My Voice ซึ่งอยู่ในขั้นตอนการผลิต
어제 머리 했 어.
มาเป็นเวลานานกว่า 1 ปี ก
색 도 좀 바꾸 고
็ได้วางจำหน่ายในเดือนกุมภาพันธ์
어제는 좀 이상하게 시간이 남더 라고.
2017 ซึ่งนำมาโดยเพลงไตเติ้ล Fine ทั้งอัลบั้มและเพลง
찢 어진 종이 조각 에 담
ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี โดยติดอันดับทั้งกาออนอัลบั้มชาร์ตและกาออนดิจิตอลชาร์ตตามลำดับ
아내 나 의 진 심에 It's not fine.
ก่อนที่ในวันที่ 5 เมษายนได้มีการออก Deluxe Edition พร้อมกับซิงเกิล Make Me Love You เพลงนี้ขึ้นถึงอันดับ 4 ในกาออนดิจิตอลชาร์ต
Make me love you.
ในเดือนพฤษภาคม 2017 แทยอนได้เริ่มทัวร์เอเชียครั้งแรกของเธอ ในชื่อ Persona โดยเริ่มจากโซล ไทเป เซี่ยงไฮ้ ฮ่องกง และกรุงเทพ ในวันที่ 28 พฤษภาคม ที่ Impact Arena เมืองทองธานี ในเดือนธันวาคม 2017 แทยอนยังได้ปล่อยมินิอัลบั้มพิเศษในชื่อ This Christmas Winter is Coming อัลบั้มนี้เปิดตัวที่อันดับ 2 ในชาร์ตอัลบั้มกาออน และอันดับที่ 6 ในชาร์ต Billboard World Album ซิงเกิลนำ This Christmas เปิดตัวที่อันดับ 2 บนกาออนดิจิตอลชาร์ตและเพื่อโปรโมทอัลบั้มนี้ แทยอนยังได้จัดคอนเสิร์ตคริสต์มาส 2 วัน ในชื่อ The Magic of Christmas Time ในเดือนมิถุนายน ปี 2018 แทยอนได้ปล่อยมินิอัลบั้มที่ 3 ในชื่อ Something New มินิอัลบั้มนี้ขึ้นสูงสุดที่อันดับ 3 ในชาร์ตอัลบั้มกาออน และอันดับที่ 4 ในชาร์ต Billboard World Album Chart และในเดือนเดียวกันนั่นเอง แทยอนได้เริ่มทัวร์ Japan Showcase Tour ซึ่งเปิดให้เฉพาะสมาชิกของแฟนคลับญี่ปุ่นอย่างเป็นทางการของ SM Entertainment เท่านั้น โดยเริ่มที่ฟุกุโอกะ นาโกย่า โตเกียว และจบที่โอซาก้า หลังจากประสบความสำเร็จในการทัวร์ Showcase ที่บัตรขายหมดเกลี้ยง แทยอนก็ได้ปล่อยซิงเกิลเดบิวต์ในภาษาญี่ปุ่น Stay เมื่อวันที่ 30 มิถุนายน 2018
もう一度呼んでほしい My name
ซิงเกิลนี้ยังมาพร้อมกับเพลง B-side I'm the Greatest ในเดือนสิงหาคมปี 2018 OGG ซึ่งเป็นยูนิตย่อยที่ 2 ของ Girls' Generation โดยประกอบไปด้วยแทยอนและสมาชิกอีก 4 คนที่ยังคงเซ็นสัญญากับ SM Entertainment โดยออกซิงเกิลแรกของพวกเธอ Lil Touch ในเดือนกันยายน ต่อมาแทยอนได้เริ่มทัวร์เอเชียอีกครั้ง โดยเริ่มตั้งแต่ตุลาคม 2018 ถึงมกราคม 2019 และได้ออกเพลงต่อเนื่องโดยออกดิจิตอลซิงเกิล Four Seasons
그리고 또 떠나 I gave you the world 너만이 전부라
และมีเพลง B-side Blue ในเดือนมีนาคม 2019 Four Seasons ขึ้นไปถึงอันดับ 6 ใน Billboard World Digital Song และขึ้นไปสูงสุดอันดับ 1 ในกาออน Digital Chart เป็นเวลา 2 สัปดาห์ติดต่อกัน ก่อนที่ในเดือนเมษายน 2019 แทยอนได้เริ่มทัวร์คอนเสิร์ตครั้งแรกในญี่ปุ่น Signal ซึ่งเริ่มวันที่ 13 เมษายนที่ฟุกุโอกะ และได้ปล่อยมินิอัลบั้มภาษาญี่ปุ่นชุดแรกของเธอ Voice เมื่อวันที่ 13 พฤษภาคม ต่อมาแทยอนได้กลับมาร้องเพลงประกอบซีรีส์อีกครั้งในเพลง All About You เพลงประกอบซีรีส์เรื่อง Hotel del Luna เพลงนี้ยังขึ้นอันดับหนึ่งในกาออน Digital Chart เป็นเวลา 2 สัปดาห์ติดต่อกัน และได้รางวัล Best OST จากงาน Korea Drama Awards ครั้งที่ 12 และ OST Award จากงาน 2020 Seoul Music Award
외워두고 싶어
네, 태연 씨
그대 기억할 수 있게
นอกจากนี้ยังได้รางวัลบอนซังและแดซังอีกด้วย ซึ่งเธอเป็นศิลปินหญิงเดี่ยวคนที่ 3 ต่อจากโบอาและไอยูที่สามารถทำได้ ต่อมาแทยอนได้ปล่อยสตูดิโออัลบั้มเต็มชุดที่ 2 ของเธอ Purpose เมื่อวันที่ 28 ตุลาคม 2019 ซึ่งนำมาโดยเพลง Spark โดย Spark ขึ้นถึงอันดับ 2 ในกาออน Digital Chart
타올라라 꺼지지
และอัลบั้มนี้ยังได้ออกใหม่เมื่อวันที่ 15 มกราคม 2020 โดยมีเพลง bonus track 3 เพลง รวมถึงเพลง Dear Me ต่อมาแทยอนได้เริ่มต้นคอนเสิร์ต The Unseen ในเดือนมกราคม 2020 และได้จัด Japan Tour 2020 อีกด้วย ก่อนที่ในวันที่ 9 มีนาคม 2020 แทยอนจะปล่อยดิจิตอลซิงเกิล Happy เพื่อฉลองวันเกิดของเธอ อย่างไรก็ตาม การปล่อยเพลงถูกเลื่อนออกไป เนื่องจากพ่อของเธอเสียชีวิตในวันเดียวกัน และการตายของคุณยายของเธอในอีกไม่กี่เดือนต่อมา โดยได้ปล่อยออกมาเมื่อวันที่ 4 พฤษภาคม 2020 ก่อนที่ในวันที่ 18 พฤศจิกายน 2020 แทยอนได้ปล่อยมินิอัลบั้มภาษาญี่ปุ่นชุดที่ 2 Girl Speak Out ซึ่งนำมาโดยเพลง Girl Speak Out โดยได้แรปเปอร์สาวลูกครึ่งเกาหลีญี่ปุ่น มินะ โอโตโมนาอิ หรือ AKA จางมินะ
Hey girls, let's speak out and hands up and stand up.
และเมื่อวันที่ 15 ธันวาคม 2020 แทยอนได้เปิดตัวมินิอัลบั้มชุดที่ 4 What Do I Call You
What do I call you? 이럴 때엔 이름이 역시 무난할까?
และเข้าสู่ปี 2021 วันที่ 1 มกราคม แทยอนได้เข้าร่วมคอนเสิร์ต SM Town Live Culture Humanity และได้แสดงสดซิงเกิล What Do I Call You เป็นครั้งแรก เมื่อวันที่ 18 พฤษภาคม 2021 แทยอนยังได้ร่วมร้องเพลง If I Could Tell You ของแทมิน โดยเพลงนี้เป็นส่วนหนึ่งของมินิอัลบั้ม Advice ของแทมิน นอกจากผลงานเพลงแล้ว ยังมีผลงานอื่น ๆ ที่น่าสนใจ เช่น ผลงานรายการต่างๆ รายการ We Got Married ซีซั่น1 จับคู่กับจองฮยอนดนในปี 2009 รายการ Win Win เป็นพิธีกรร่วมกับอูยอง 2PM ในปี 2010 MC รายการ Show Music Call ร่วมกับทิฟฟานี่และซอฮยอนในปี 2012 และ 2013 รายการเรียลิตี้ของตัวเอง Daily Tangu Camp ในปี 2015 ปรากฏตัวเป็นสมาชิกหลักในรายการเรียลิตี้โชว์ Begin Again ของ JTBC พร้อมทั้งไปโชว์พลังเสียงสุดไพเราะ โดยมีโชว์แสดงที่เบอร์ลินและอัมสเตอร์ดัม ซึ่งออกอากาศในเดือนกรกฎาคม ปี 2019
Above my knees for you, don't say thank you, oh please, I do what I
รายการแฟชั่นนิสต้าแทงกูและแทยอน Beauty Lock ในปี 2020 และยังเป็นสมาชิกหลักของรายการโดเรมีมาร์เก็ตหรือ Amazing Saturday โดยเป็นพิธีกรหลักแทนที่ของอีเฮเยริ ตั้งแต่ปี 2020 ถึงปัจจุบัน และแทยอนยังมีผลงานพากย์เสียงในแอนิเมชันเรื่อง Despicable Me ทั้งภาค 1 และ 2 ร่วมกับซอฮยอนในบทบาทของตัวละครมาโก้
비슷하게요. 맛있는 미니민트 43개, 달콤한 초코 43개, 코코넛 18개.
และยังได้ร้องเพลง Into the Unknown เพลงประกอบภาพยนตร์แอนิเมชันเรื่อง Frozen 2 ในเวอร์ชันเกาหลี แทยอนยังเป็นคนตรงๆ ง่ายๆ สบายๆ และเป็นกันเอง โดยเฉพาะกับแฟนคลับ พี่แทอาจจะไม่รู้ตัวว่าตัวเองเป็นคนตลกโดยบุคลิกขี้เล่นเหมือนชื่อเล่นของเธอ แทงกู เธอนึกอยากจะทำอะไรก็ทำ เห็นได้จากเวลาไลฟ์สด ภายนอกของเธออาจจะดูเย็นชา แต่เพื่อนๆในวงบอกเสมอว่า เธอเป็นคนที่อบอุ่นมาก เช่นเดียวกันกับคิมฮีชอล ที่บอกว่าแทยอนเป็นคนตรงมากและไม่เคยโกหก เธอมักจะดูแลคนอื่นเสมอ แทยอนไม่ใช่คอซีรีส์ แต่เธอชอบหนังสยองขวัญและแนวซอมบี้ และยังชอบการ์ตูนแอนิเมชัน เธอชอบตัวละครหลายตัวเช่น ถั่วน้อย Peas in a Pod ในเรื่อง Toy Story Minion จาก Despicable Me เป็นต้น ด้วยความสามารถทักษะการร้องเพลงหลากหลายแนว ทั้งป๊อป แจ๊ส บัลลาด R&B หรือโซล เธอก็ทำได้ บวกกับเสน่ห์บนเวทีที่พร้อมจะสะกดคนดูทุกคน ทำให้ไม่ว่าเธอจะปล่อยเพลงไหนก็ฮิตตลอด มีแฟนคลับติดตามทั้งหญิงและชาย ทุกคนต่างหลงรักในเสียงร้องของเธอ เรียกได้ว่าเธอประสบความสำเร็จจริงๆ ทั้งในรูปแบบวงเกิร์ลกรุ๊ปและศิลปินเดี่ยว เธออาจจะเคยมีแรงบันดาลใจ จากศิลปินรุ่นพี่ที่เป็นไอดอล แต่เชื่อเหลือเกินครับว่า ตอนนี้เธอนี่แหละคือไอดอล ให้กับบรรดาศิลปินรุ่นน้องอีกหลายคน ในปัจจุบัน และอนาคต ล่าสุดในวันที่ 6 กรกฎาคม 2021 เธอปล่อยซิงเกิลใหม่ Weekend อย่าลืมไปรับชมมิวสิกวิดีโอและสตรีมเพลงกันได้เลย
더 자유롭게 we can go.
เป็นยังไงบ้างครับกับเรื่องราวผลงานตลอดระยะเวลา 14 ปีของแทยอน นี่เป็นแค่เรื่องราวส่วนหนึ่งเท่านั้นสำหรับแทยอน นักร้องสาวเสียงทรงพลัง ศิลปินตัวแม่ของวงการ K-POP สุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ทุกช่องทางของเรา กด subscribe ช่องโอติ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ อันยอง
I'm gonna hold you like I'm saying goodbye. Whenever we're standing, I won't take you for granted. 'Cause